สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะครับผมซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอปองด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
สนับสนุนโดยหมอปองมันนี่นะครับหมอปองมันนี่คือการเป็นอิสรภาพทางการเงินนะหมอปองมันนี่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นนะฮะเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เรื่องของคริปโตเคอเรนซีไปติดตามนะฮะสามารถที่จะเข้าไปติดตามเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับผม เลื่อนไปแล้วก็คลิกติดตามนะฮะช่องนะฮะยังไงก็ติดตามช่องหมอปองมันนี่ไว้ด้วยแล้วกันนะโอเค
ชาวราศีมีนนะครับผมดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีมีน ลัคนาสถิตราศีมีนนะฮะโอเค โอเค ชาวราศีมีนนะครับ พลังงานโดยรวมในสถานการณ์นี้นะฮะ The Temperance นะฮะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะฮะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ เขาคิดเพื่อการเปลี่ยนแปลง เขาคิดเพื่อที่จะทำ บางสิ่งบางอย่าง หรือทำสถานการณ์บางอย่างให้ดีขึ้น เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเขาต้องการทำอะไรให้ดีขึ้นในสถานการณ์นี้นะฮะ เขาได้ The Death นะครับผม The Empress และ Ten of Wands ผมคิดว่าเขาสู้ตายนะ โดยสถานการณ์นี้ ผมคิดว่าเขาจะเริ่มจากศูนย์ใหม่ได้นะฮะ โดยสถานการณ์นี้สิ่งที่เขาคิดคือเขาอยากจะแก้ไขปัญหาแล้วก็อยากจะสร้างอะไรขึ้นมา เพราะว่าด้วยพลังงานของ The Death เนี่ย สิ่งที่เคยมีอยู่หรือสิ่งที่เคย อยู่เนี่ยมันหมดสิ้นไปแล้วนะครับผมมันจำเป็นจะต้อง สร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นมาแล้วถามว่าเขาลำบากไหมเขาลำบากพอสมควรนะฮะ เขาคิดการใหญ่ด้วยสเกลด้วยขนาดของเขาที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้นะฮะสมมติว่าเหมือนกับ <coughs> ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยพลังงานเนี้ยสิ่งที่เขาคิดคือ ถ้าเขาบอกว่าเขาจะหย่าถ้าเขาบอกว่าเขาจะเลิกความสัมพันธ์ถ้าเขาจะบอกว่าเขาจะจบอะไรสักอย่างหนึ่งเขากำลังทำอยู่แล้วมันมีปัญหา108นะครับผมมันมีปัญหารอบด้านทั้งหมดเลยแต่ว่าเขาก็ไม่หวั่นเพราะว่าเขาต้องทำให้สำเร็จด้วยพลังงานของ The Empress คือเขารู้ว่าเขาทำได้นะฮะถ้าคุณให้เวลาเขามากพอเขารู้ว่าเขาทำได้ในสถานการณ์นี้เขา จัดการแล้วเขามีกำลังใจแล้วเขาพร้อมที่จะทำนะฮะ โอเคนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะครับผมไม่หวั่นนะฮะไม่ย่อท้อต่อสู้นะครับผมคราวนี้สิ่งที่ ความรู้สึกของเขาล่ะเขาค่อนข้างมั่นใจนะฮะคนคนนี้ไม่รู้ว่าชาวราศีมีนฮะคุณดิวอยู่กับใครอยู่นะครับผมแต่คนคนนี้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆเขาเป็นคนที่มีพลังบวกล้นเหลือนะครับผมถามว่าทำไมอันที่หนึ่งนะฮะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Two of Cups เนี่ยเขารู้สึกมีกำลังใจเขารู้สึกพร้อมที่จะทำนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Two of Cups เนี่ย มันเป็นพลังงาน2ด้านนะฮะต่อให้เขารู้สึกดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่เปิดรับมันก็ไม่สามารถที่จะ ร่วมนะครับผมหรือดำเนินสถานการณ์นี้ได้แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณโอเคกับเขาอ่ะเขายิ่งกว่าโอเคกับคุณด้วยซ้ำนะฮะด้วยพลังงานของ Two of Cups แล้วก็ Three of Cups คือชัดเจนมากๆว่าเขารู้สึกดีนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขารู้สึกดีกับคุณมากถึงมากที่สุดแล้วเขาพยายามทุกๆอย่างเขายอมทำทุกๆอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ เขาได้ Knight of Swords นะฮะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับผม Knight of Swords เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าเขาจะถอยไม่คิดว่าเขาจะย่อท้อนะครับผมคิดว่าเขารู้สึกทั้งต่อสู้เขารู้ว่ามันเขาคิดแล้วอ่ะ คิดคำนวณดูแล้วแน่นอนมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายๆหรือได้มาง่ายๆแต่ว่า เขาพร้อมที่จะทำกำลังใจนี่ถ้านับสเกล0ถึง10เนี่ย เขา11เลยครับคือเขาทะลุเกณฑ์ไปเลยผมคิดว่าเขาจะพยายามเต็มที่ในความสัมพันธ์นี้มากๆนะฮะ โอเคคราวนี้สถานการณ์แล้วถ้าเกิดคุณตัดสินใจหรือคุณควรจะตัดสินใจอย่างไรนะครับผมคิดว่าตัวคุณควรที่จะสงวนท่าทีไว้ก่อนอ้าวทำไมล่ะครับหมอในสถานการณ์นี้ เพราะอะไรครับผมคุณได้ The World พลังงานนี้นะฮะชาวราศีมีนคุณได้ The World แปลว่าอะไรแปลว่า จุดที่คุณอยู่ในตอนนี้เนี่ย ถือว่าดีพอสมควรแล้วถ้าสถานการณ์นี้บุคคลนี้คนที่เขา คือเขาคิดกับคุณเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาเติมเต็มเขาอยากจะเข้ามาช่วยเหลือแต่คุณก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีพอนะครับผม คุณควรจะสงวนท่าทีด้วยสถานการณ์นี้นะครับSix of Wands ถึงแม้ผมรู้นะถึงแม้ว่าเขาจะมีความปรารถนาแรงกล้าและในกรณีตัวคุณเองก็มีความปรารถนาเช่นเดียวกันกับเขานะครับผมด้วยพลังงานของ Six of Wands นะฮะคือต้องการใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือต้องการ สิ่งที่จะพาคุณออก จากสถานการณ์ตรงนี้นะครับผมแต่ผมยังให้คุณสงวนท่าทีเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาเริ่มจากศูนย์เขาเริ่มจาก บางส่วนของพวกคุณเนี่ย เขาเนี่ยเริ่มต้นจากติดลบด้วยซ้ำเขาเริ่มจากติดลบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลามันต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่าง ที่รอเพื่อให้เกิดสถานการณ์นั้นก่อนผมคิดว่าถ้าคุณรีบร้อนไปตอนนี้เนี่ยคุณ อาจจะไม่ได้เจอเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาและถ้าเกิดคุณไม่ได้เจอเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาผมเชื่อว่าหลายๆส่วนของพวกคุณก็จะไม่ได้ทนตรงนั้นหลายๆส่วนของพวกคุณก็คงจะเดินออกจากสถานการณ์นี้ไปแล้วก็เสียดายโอกาสเพราะว่าใน in the end น่ะ ในก้นบึ้งของเขาในจิตใจลึกๆของเขาอ่ะเขาต้องการไอสถานการณ์นี้ครับผม โดยพลังงานของ Knight of Pentacles นะฮะคือมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาถ้าคุณนะครับผมเชื่อว่าชาวราศีมีนเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะใจเย็นแต่สำหรับส่วนที่คุณใจเย็นนะฮะชาวราศีมีนที่ใจเย็นนะครับผมถ้าคุณรอได้คุณจะได้เจอ รูปแบบตั้งแต่นับ0 1 2 3ของตัวเขาเลยเพราะฉะนั้นคุณจะได้เรียนรู้ตัวเขาตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะถ้าคุณพร้อมที่จะ ลำบากไปกับเขาหรือว่าเดินไปกับเขาโดยที่ไม่หวั่นเพราะตัวคุณเอง จริงๆคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ดีพอสมควรอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าคุณพร้อม ผมก็ไม่ปฏิเสธที่คุณจะเดินไปตอนนี้แต่ตอนนี้ผมอยากให้คุณสงวนท่าทีและรอดูสถานการณ์อีกสักพักหนึ่งเพื่อให้เขา อยู่ในจุดที่เท่าเทียมกับคุณก่อนนะครับโอเคไหม อ่ะคราวนี้เดี๋ยวดูพลังงานจักรวาลนะครับว่าต้องการบอกอะไรคุณนะฮะ
A materialist. Determination, creative achievement. Determination, creative achievement. You can use up creativity. The more you use, the more you have นะฮะ คุณไม่สามารถใช้ ความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ให้หมดลงได้ เพราะยิ่งคุณคิด ยิ่งคุณสร้างสรรค์ มันก็จะยิ่งมีเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นการให้โอกาสแต่ไม่ใช่กระโดดลงเข้าไปหาเขาในตอนนี้ ผมคิดว่าคุณควรจะรออีกสักระยะหนึ่งนะครับในสถานการณ์นี้ ในการตัดสินใจทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ หรือในเรื่องของการงานก็ได้นะฮะถ้าใครดูในรูปแบบของการงาน ผมจะพูดว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยถ้าคุณเข้าไปช่วยเขาในตอนนี้ คุณจะได้เห็นกระบวนการเริ่มต้นมันหมายความว่าอะไร ถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนรู้ ในส่วนงานของเขา เพื่อที่คุณจะได้ประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งในการเรียนรู้หรือเอาไปทำเองหรืออะไรเนี่ยคุณควรจะเข้าไป แต่ถ้าเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของการงานก็ดี ถ้าเกิดคุณมีพื้นฐานในส่วนที่เขากำลังจะเจออยู่แล้วเนี่ยก็รออีกสักระยะหนึ่งแล้วคุณก็คงจะไปกับเขาได้สบายกว่านี้นะครับผมโอเค แล้วนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากสำหรับชาวราศีมีนครับ
โอเค แล้วเรามาถึงส่วนที่ตอบคำถามนะครับ3คำถามใช่หรือไม่ใช่นะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะฮะและ3คำถาม ในเรื่องของการงานนะครับผมการเงินของคุณนะโอเค สำหรับสมาชิกใหม่นะครับผม part นี้ ใช้ ง่ายๆก็คือคุณคิดคำถามนะฮะ ว่าใช่หรือไม่ใช่เป็นคำตอบนะครับผมเช่นเขาจะกลับมาไหมนะครับผมหรือคุณจะได้รับโอกาสนี้ไหมนะครับซึ่งอย่าเอามาปนกันนะฮะเพราะว่าผมจะแบ่งคำถาม3คำถามแรกจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์และ3คำถามหลังจะเป็นเรื่องของการงานนะโอเคไหมครับโอเค นะสำหรับสมาชิกใหม่นะแจ้งไว้สำหรับสมาชิกเก่ารู้แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับผมคุณสามารถ ต้องตั้งสมาธิแน่นอนครับและสามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามของคุณเอาไว้นะครับผมไม่ใช่คำตอบนะคำถามนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมีเพื่อนๆเข้ามาดู FC คนอื่นเข้ามาดูแล้วเนี่ยเขาจะรู้คำตอบนั่นเท่ากับว่าคุณไปทำลายพลังงานของเขานะเพราะฉะนั้นถ้าจะพิมพ์ในคอมเมนต์รบกวนพิมพ์เฉพาะคำถามของคุณนะฮะได้นะครับผมหรือคุณอาจจะตั้งสมาธิในใจของคุณก็ได้นะครับเพื่อให้สำเร็จผลนะ เรามาดูกันนะครับผม 3คำถามแรกอันนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะความสัมพันธ์ โอเค ใครพร้อมแล้วนะฮะคำถามแรกของคุณนะครับผม คุณได้ Three of Wands นะครับผมใช่นะฮะในคำถามแรกของคุณนะคุณได้ Three of Wands โอเค เป็นลักษณะที่ใช่และยังมีอะไรที่ดีอยู่เบื้องหน้าของคุณด้วยซ้ำนะฮะคือเป็นพลังงานที่นอกจากแค่ว่าใช่แต่ว่าจะมีสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์กับความสัมพันธ์ของคุณนะฮะในอนาคตอันใกล้ข้างหน้านะครับผมโอเค เริ่มดีนะฮะ good start นะครับผม <laughs> คำถามที่2นะฮะนึกไว้นะครับผมนึกไว้นะฮะตั้งสมาธิไว้ คุณได้ Four of Pentacles นะฮะ Four of Pentacles ความสัมพันธ์นี้ในคำถามนี้ผมรู้สึกว่า ครึ่งครึ่ง 50-50 นะฮะ เพราะว่ายังมี ส่วนที่สำคัญของสถานการณ์นี้ที่คุณยังเหมือนยังตัดสินใจไม่ได้อะเพราะว่า มันเหมือน ทางเลือกทั้งสองเนี่ยทางเลือกทั้งความสัมพันธ์ทั้งสองเนี่ย มีผลประโยชน์มีบางสิ่งบางอย่าง ที่มอบให้คุณนะฮะเพราะฉะนั้นคุณเองจะต้องรอนะครับผม ต่อไป คำถามสุดท้ายในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ3ข้อนะครับผมโอเคมา <coughs> ข้อที่3คุณได้ Six of Swords นะครับผม Six of Swords นะฮะคำถามเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะไม่นะครับผม ไม่เด็ดขาดนะครับผม definitely not นะฮะคือแบบไม่พึ่งสดสดร้อนๆนะฮะมาเลยนะครับผมโอเคไหม ในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ โอเค ต่อไปจะเป็น3คำถามในเรื่องของการงานของคุณนะฮะ เป็นเรื่องของการงานนะครับผมเป็นเรื่องของการงานนะครับ การงานเท่านั้นนะ3ข้อแรกเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ โอเค ข้อแรกเรื่องการงาน Seven of Wands นะครับผม ใช่นะครับ ใช่ คำตอบคือใช่ แต่เป็นใช่ที่ คุณจะต้องทุ่มเท คุณจะต้องลงมือทำ คุณต้องใช้พลังงาน คุณต้องจัดการ คุณต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ เพื่อได้รับไอ้คำว่าใช่เนี้ยนะฮะ ไม่ใช่แบบจู่ๆใช่เลยเฉยๆนะฮะคือคุณต้องทำอะไรอีกเยอะ นะครับ หรือมีอะไรมาทดสอบคุณว่าคุณใช่จริงหรือเปล่านะฮะ คือไม่ใช่แค่ว่าใช่แล้วคุณจะได้รับ แต่ว่าคุณจะต้องทำอะไรอีกเยอะเลยอะ <laughs> นะครับผมด้วยพลังงานนี้นะฮะ อ่ะ ข้อ2นะครับผม ข้อ2 คุณได้ Four of Cups ไม่นะครับ ข้อนี้คือไม่นะฮะ แต่เป็นไม่ที่ตัวคุณเอง ไม่เลือกเองมากกว่านะฮะ ในสถานการณ์นี้เรื่องของการงานนะฮะ เป็นคำว่าไม่นะครับผม เป็น พลังงานไม่นะฮะ ผมคิดว่าตัวคุณยังตัดสินใจไม่ได้รีรอนะครับผม เป็นลักษณะที่ คุณอาจจะต้องใช้ข้อมูลมากกว่านี้นะฮะ แหม มันเหมือนกับพลังงานของความสัมพันธ์เลยฮะ <laughs> และข้อเดียวกันด้วยคือข้อ2นะฮะ Four of Cups นะ มันเหมือนกับ คุณเองรักพี่เสียดายน้อง คือคุณสนใจงาน คืองานเก่าก็ดี งานใหม่ก็น่าสนใจอะไรแบบนั้น เป็นลักษณะนั้นนะ แนะนำคำแนะนำของผมนะ ให้รอนะครับ ดู ต่อไปก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะพลาดสิ่งที่ดี หมายความว่างานเก่าอาจจะดีอยู่แล้วเมื่อเทียบกับงานใหม่ หรืองานใหม่อาจจะดีกว่า แต่ว่าคุณเองอาจจะไม่สามารถทำให้มันได้ตามเป้าหมายตรงนั้นนะครับผม โอเคอ่ะ ข้อสุดท้ายนะฮะสำหรับเรื่องของการงานนะครับผม คุณได้ Nine of Cups ใช่นะครับผม ใช่นะฮะ ใช่ โอเค ใช่นะ ผมคิดว่าใช่แบบคุณมั่นใจมากๆด้วย คือแบบใช่ 100% นะฮะคำถามนี้คือใช่แล้วคุณมั่นใจ คุณต้องมั่นใจด้วย หรือคุณมั่นใจ 100% นะครับผม โอเคไหมฮะ ผ่านไปแล้วนะครับผม 3 คำถามเรื่องของความสัมพันธ์ 3 คำถามเรื่องของการงานของคุณนะฮะ โอเค ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าใครฟังถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 ย้ำอีกที MORPONG 999 นะฮะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชม โชคดี เทวารักษ์